ครับสวัสดีครับ วันนี้คง Prodrive นะครับ มาสาธิตวิธีการใช้ครับ อุปกรณ์ Maxhaust รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ที่ใช้Bridge App นะครับ ซึ่งตัวนี้จะคุมเสียงใหม่ๆ ได้หลายรูปแบบมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เปิดขึ้นมาเราจะพบกับหน้าต่าง Active Sound นี้นะครับ รถคันนี้เป็น Maserati Ghibli ครับดีเซล ซึ่งรถเนี่ยมี Active Sound อยู่แล้วครับในตัวเนี่ยจะเหมือนกับพวก Maserati Quattroporte เลย ด้านในเนี่ยหลังจากเรา set up scene ไปแล้วเนี่ยระบบ ตรวจสอบ การติดตั้งต่างๆครับ ซึ่งใช้งานง่ายกว่าระบบ Stage 4 ก่อนหน้านี้เยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าการทำงานครับ ฟังก์ชันแรกเนี่ย หน้า Active Sound ตอนนี้รถคันนี้เปิดอยู่ที่โปรแกรม 1 นะครับ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้ตรงเครื่องหมายรูปฟันเฟืองนะครับ Setting ปรับ Master Volume ได้นะครับที่ ฟังก์ชันแรกตรงนี้ นะครับ จากนั้นเราก็มาปรับที่ RPM ได้รอบเดินเบา ตรงจุดนี้จะคล้ายๆกับStage 4 เวอร์ชัน Android กับ iPhone ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะมาใช้เป็น Bridge App ล่าสุดนะครับ เราก็ปรับจูน Dynamic Volume ช่วง Rough Idle นะครับ เป็นรอบกระพือต่างๆ การจูนคันเร่งครับ ช่วงถอนคันเร่ง แล้วก็เป็น Starter ครับ อันนี้คือเสียงสตาร์ทรถว่าจะสตาร์ทให้เป็น Muscle Car เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ ครับ สตาร์ทด้วย Super Sport Car ครับ เป็น starter แบบด้วยSpace นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย จะมีเสียงใหม่ขึ้นมาอย่างเช่น Sport Modern Car นะครับ แล้วก็มีพวก Classic Car ด้วย Jet Sound Space Sound แบบที่เรากำลังสาธิตให้ดูอยู่นะครับ Sport 2 ตัวนี้เป็น Sport 1 นะครับ ก็แต่ละเสียงเนี่ยสามารถปรับจูนได้ หลาย ๆ แบบตามที่ กำลังสาธิตให้ดูเลยครับ โอเค คราวนี้เรา กลับไปดูกันที่หน้าต่างก่อนหน้านี้นะครับ หน้า dashboard เนี่ยเราจะพบกับ ฟังก์ชันที่เรา set up เอาไว้ครับว่า ชอบให้การปรับเสียงเนี่ยปรับด้วย ปุ่ม ควบคุมที่มีจากตัวรถแล้วเนี่ยปุ่มใดบ้าง อย่างคันนี้ตอนนี้เราเซตไว้ที่ การกด ปุ่ม Drive Mode ปุ่ม Sport นะครับ กดแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือปุ่มนี้ เราเข้าไปที่หน้า scene เลยครับ หน้า scene เนี่ยก็คือ มีการ set up on off ไว้ที่ปุ่ม Cruise Control นะครับ กดค้าง 2 วินาทีเนี่ยระบบก็สามารถปิดได้เผื่อที่จะปิดระบบ Maxhaust นี่นะครับ ปิดละคราวนี้ก็กดค้างอีก 2 วินาทีเนี่ย ก็จะเปิดขึ้นมาใหม่ อันที่ 2 คือ Activate ด้วยการกดปุ่ม Sport ครับปุ่มในรถเนี่ยแหละครับ เข้ามาดูได้ว่าการควบคุมเนี่ยด้วยปุ่ม เช่นตัวแรกเนี่ย อันนี้คือเปิดระบบท่อลำโพงเนี่ยนะครับ ด้วยการ kick down ด้วยการปรับเปลี่ยน normal จะให้เป็นเสียงหนึ่ง sport เป็นเสียงหนึ่งใช้ปุ่ม cruise control on off แล้วก็ยังมีปุ่มที่ว่าเพิ่มความเร็วรถ ที่ใช้ใน cruise control นะครับ แล้วก็ลดความเร็วรถเนี่ย ก็เอามาใช้ได้ครับในการควบคุมท่อ ถัดไปก็ยังมี การเปลี่ยนไปที่โปรไฟล์ถัดไปครับ ก็เหมือนเดิมครับด้วยการ kick down เปลี่ยนด้วยปุ่ม normal sport ครับและอื่นๆที่เป็น cruise control ในแต่ละรุ่นรถต่างๆเนี่ยพอมาใช้ Bridge App ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายครับแตกต่างกันไป ซึ่งระบบใหม่เนี้ยอันนี้คือ เทคโนโลยีล่าสุดเลยครับที่ ปรับได้ ละเอียดกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ หน้าจอต่างๆ การใช้งานเนี่ยฟังก์ชันดู สวยงามลงตัวมากๆเลยครับ มีลูกเล่นให้ เล่นเยอะมากๆ อนาคตเนี่ยจะมีการเข้าไปควบคุมวาล์ว control Air Suspension นะครับ มี ควบคุมคันเร่งไฟฟ้าด้วยครับ Shift Tuning Ambient Light ควบคุมหลังคา Convertible แล้วก็ฝาท้าย พร้อมกับระบบที่เป็น ตัว A นี่น่าจะเป็น Auto Brake Auto Start Stop นะครับ โอเค วันนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับ หลังจาก เล่นโปรแกรม 1 โปรแกรม 2 นะครับ ที่เราเซตเบื้องต้นไว้ให้ลูกค้า Bridge App คันแรกเนี่ยนะครับ